พอกลับจากโรงพยาบาลนะครับ ประมาณ3 โมงผมก็ถามผมบอกติ๊กว่าติ๊กพรุ่งนี้ แต่งงานกันนะ พรุ่งนี้ติ๊กจะต้องใส่ชุดเจ้าสาวที่สวยที่สุด เราอยากมีงานแต่งด้วยกันเขาดีใจมากที่เขาได้แต่งงานเขาไม่คิดว่าเขาอาจจะมีวันนี้ ก็คือเมื่อก่อนครับตอนที่ติ๊กแข็งแรงเราเคยคุยกันแล้วว่าเราอยากมีงานแต่งด้วยกันนะครับก็เลย มันก็พอตอนที่เขาปกติครับเราไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้จัดไม่ได้อะไรเลยครับแต่พอเขาป่วยครับเราก็มีการคุยกันเรื่องจากงานแต่งกลายเป็นงานศพของเขาแทนซึ่ง เราก็เลยสานฝันของติ๊กให้เป็นจริงโดยการที่มีงานแต่งนะครับเกิดขึ้นในเมื่อวานนี้เอง ก็คือจัดงานแค่15 ชั่วโมงแค่นั้น
ก็คือมันเกิดขึ้นภายใน 15 ชั่วโมงที่เราเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับที่เราจากที่เราเตรียมตัวแล้วก็เจอกัน แล้วก็เตรียมตัวก็คือ โทรหาเพื่อนก่อนเลยบอกว่าให้เพื่อนมาแต่งหน้าให้แล้วก็ โทรหารุ่นพี่โทรหาพีมบอกให้พี่มาแต่งหน้าให้แล้วก็โทรหาพี่เบิร์ดให้พี่เบิร์ดเตรียมชุดให้ครับเขาก็ทุกคนก็ support ดี
อันนี้เราคบกันมาประมาณกี่ปีแล้วนะคะพี่
ประมาณ13 ปีครับ คือตอนแรกอะที่เราจะจัดงานใช่ไหมครับเราเคยคุยกันก่อนนะอย่างที่บอกเคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเขาอะก็พูดถึงว่าเขาไม่มีงานแต่งหรอกจะเป็นงานศพแทนอะไรเงี้ยแล้วพอกลับจากโรงพยาบาลนะครับ ประมาณ3 โมงผมก็ถามผมบอกติ๊กว่า ติ๊กพรุ่งนี้ แต่งงานกันนะติ๊กก็บอกว่าติ๊กก็ตกใจ จะแต่งยังไงในเมื่อเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยอะไรเงี้ยก็บอกว่าเราจะแต่งงานกันจริงๆพรุ่งนี้เราแต่งงานกัน พรุ่งนี้ติ๊กจะต้องใส่ชุดเจ้าสาวที่สวยที่สุดแล้วก็แต่งหน้าที่สวยที่สุด นะครับอันนี้ก็บอกเขาไว้แล้วเขาก็เราก็เอาแหวนมาสวมให้เขาก่อนหน้านี้เสร็จ เวลาเพื่อนมาเยี่ยมอะครับจริงๆเราไม่ได้บอกใครเลยนะว่าเราจะแต่งงานก็คือที่มีรู้ก็คือ มีรุ่นพี่กับเพื่อน2 คนที่รู้ เวลาเพื่อนจังหวะเพื่อนมาเยี่ยมอะครับเพื่อนเขาก็บอกว่าเขาจะแต่งงานแล้วนะพรุ่งนี้เขาจะแต่งงานแล้วนะเพื่อนก็เลยบอกปากต่อปากกันไปครับว่าจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ เขามันก็เลยทำให้เขาดีใจที่เพื่อนมาด้วยคือตอนแรกเขาต้องใส่สายออกซิเจนอย่างที่ใส่อยู่อย่างเงี้ยครับตลอดแต่พอถึงงานแต่งนะครับเขาก็ไม่ขอใส่สายออกซิเจนเพราะว่าเดี๋ยวเขาอะไม่สวยเขาอยากให้ทุกคนจำภาพของเขาว่าเขาอะสวยแค่ไหนแล้วก็ไม่ใส่สายออกซิเจนตั้งแต่ แต่งหน้าใส่ชุดพิธีการจนจบงานนะครับอยู่แบบนั้นนะครับโดยที่ไม่ใส่สายออกซิเจนเลยเขาดีใจมากที่เขาได้แต่งงานเขาไม่คิดว่าเขาจะมีวันนี้ แล้วตอนที่ติ๊กป่วยหนักติ๊กก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสุขภาพสำคัญที่สุดไม่เกี่ยวกับงานคนเราสุขภาพมันสำคัญมากๆจริงๆกับตัวเราแล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะการรักษาพยาบาลของติ๊กครับ ของเราอ่ะเป็นเพศทางเลือกการเซ็นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันค่อนข้างลำบากแล้วค่อนข้างยากมากที่สำคัญนะครับอยากให้มีการสมรสเท่าเทียมที่มันเท่าเทียมจริงๆแล้วก็เราสามารถเซ็นได้เพราะว่าติ๊กเองไม่ได้มีใครไม่ได้มีพ่อไม่ได้มีแม่ติ๊กก็อยู่กับเราตลอดอยู่กับเราคนเดียวเพราะฉะนั้นการที่เขาจะจากไปครับเราก็อยากให้เขาจากไปแบบไม่ทรมาน ซึ่งตามกฎหมายแล้วเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ